Good morning ค่ะ อ่า ตอนนี้ก็กำลังปลูกมันนะคะ ก็ถูกก่อกวนโดยการทรงเจ้าเป็นประจำเลยนะคะ ว่าใครอ่า อ่า เขาเรียกอะไร <laughs> พวกนี้จะซุ่มทรงเจ้าเอาความรู้จากคนที่เคยบวชเรียนมานะคะ ทรงเจ้า แล้วก็ตั้งเป็น สถานที่รับทรงเจ้าเข้าผีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะบีบบังคับคนที่เขาเคยบวชเรียนมา คือพากันหาเงินนั่นเองนะคะ แต่คนที่ไม่เคยได้เงินเลยก็คือ ถูกล้อมด้วยวิญญาณ ด้วยพรายด้วยผีด้วยปีศาจนะคะ แล้วก็ แล้วก็ทำการบีบเขาเอาข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะ คือทุกทรมานมากนะคะ แล้วก็บังคับให้เราเสียงดังนะคะ แล้วก็หาเรื่อง นะคะ ในการถูกดัดลิ้นดัดฟัน ดัดปาก หรือควบคุมชีพจร โดยบางสิ่งบางอย่างโดยตัวจิ๋วแจ๋วนะคะ ก็ต้องใช้ภาษา ซึ่งไม่ใช่เฉพาะทางจิต เพราะว่าทางจิตถูกดักทางแล้ว นะคะ เช่นเมื่อไก่ขันว่า เอ็ก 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 นะคะ เราจะตอบโต้เป็นภาษาสัตว์ว่าอะไร นะคะ นะคะ เราจะใช้ภาษาสัตว์กันนะคะ เป็นเสียง ร้องเสียงพูดบางทีมเนี่ยไก่ขันตั้งแต่ยังไม่ตีสี่เลยนะคะ <laughs> นะคะ นะคะ วัวก็ร้องตั้งแต่นะคะ ยังไม่ตีห้านะคะ นะคะ เขาเริ่มใช้ภาษาราศีนะคะ เริ่มใช้ภาษาราศีกันแล้ว นะคะ ดิฉันยังถูกกดดัน หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่เลยนะคะ เอ่อ ก็ จะปลูกแต่งสวนนะคะ ให้ลุงปุยก่อนนะคะ ก็ ยัง นะคะ ยังถูกทำร้ายอยู่ ด้วยทางจิตวิทยา ด้วย พวกบางกลุ่มนะคะ แล้วก็มีหลายกลุ่มที่มาอยากสื่อสารอยากออกอ่าข่าวนะคะ บอกให้ไปหาช่องเจ็ดช่องห้าช่องสาม <laughs> ก็ยังไม่ไป <laughs> จะพูดอะไรก็กลุ่มนี้จะทำการลบจิตนะคะ นะคะกลุ่มนี้จะทำการลบจิตแต่มันมีเรื่องกันเยอะนะคะ มันมีเรื่องกันเยอะที่เดินทางมาเนี่ยก็ต้องการช่วยให้ดิฉันช่วยเหลือแต่ดิฉันไม่มีแรงแล้วเพราะว่าเขาเอาตราบาปมาโยนใส่และพยายามดึงกระแสไฟฟ้าผ่านร่างคนนะคะ เนอะคือไม่ให้มีเรี่ยวแรงเลยนะคะคือผลก็คือสั่งสั่งทำร้ายคนทั้งโลกนะคะ นะคะ นะคะทำให้คนเห็นสัตว์เป็นคนเห็นคนเป็นสัตว์นะคะถูกบังตาถูกเบลออายนะคะ ก็มีหลายเรื่องราวนะคะ นะคะ ก็ยังมองอยู่ในกล้องอยู่นะคะ บางกลุ่มเขามีกล้องอย่างดีเขาก็จะเห็นชัดนะคะเวลาที่เราพูดอะไร ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่พวกคุณเห็นที่สามารถส่องได้ในกล้องนะคะ ดิฉันยังตกเป็นบุคคลอันตรายอยู่นะคะ ดิฉันสามารถเซ็กเซนได้นะคะ สามารถดูได้ ว่าฉันจะเช็คดูแบบไหนนะคะ